ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะนำกิ่งของท่านพ่อนพ ทำออกช่วยเขาหวายปิดทองฝังมิตรวัดเขาหวายปี 2561นะครับไม้ชมนะครับ เป็นกิ่งเนื้อนวะนะครับ ให้ทำบุญที่วัด799 บาทนะครับ นะครับด้านหลังก็จะตอกโค้ดถ้ำนะครับ ส่วนก้นก็จะเป็นตอก number นะครับ ชัดไหมเอ่ย ตอก number นะครับแล้วก็ ตอกโค้ดนะครับโค้ดคนละตัวกันนะครับอันนี้โค้ด หนึ่งโค้ดโค้ดตรงนี้ก็อีกแบบนะครับ นะ ขยายดูสิชัดไหม เนี่ยครับอันนี้เป็นโค้ด อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะ ตอก ชุดสร้างศาลาพวกกิ่งพวกสังกัจจาย ศิวลี อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยนำมาให้ชมกันนะครับ เป็นกิ่ง ออกให้ ช่วยวัดเขาหวายนะครับ ครับอันนี้ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ